สวัสดีค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาคณะที่ได้มีโอกาสได้เรียนบินจริงๆ ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยค่ะ
และในวันนี้นะครับเราจะพาไปรู้จักกับสถาบันการบินม.รังสิตกันครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากคำถามที่น้องๆม.ปลายนะครับถามกันเข้ามาเยอะมากเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ อยากเรียนนักบิน ทำไมต้องที่สถาบันการบินม.รังสิต
เรามีบุคลากรที่มีความชำนาญและให้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพนักบินอยู่ 3 ด้าน คือ 1. เครื่องบินบินได้อย่างไร How it fly ซึ่งเรามีอาจารย์ที่เป็นวิศวกรทางด้านการบินโดยตรงมาสอน 2. เครื่องบินจะบินอย่างไร หรือ How to fly it ซึ่งเราจะมีนักบินที่ประสบการณ์การบินสูงคอยให้ความรู้ 3. เครื่องบินจะบินไปที่ใด How to fly to or where to go ซึ่งเราจะมีอาจารย์ที่มีความรู้ในด้านการเดินอากาศโดยตรงรับผิดชอบในเรื่องนี้ครับ
2. เรียนการบินแพงจริงไหม ก็ต้องตอบเลยนะคะว่าแพงค่ะ เนื่องจากสถาบันของเรานะคะ มีทั้งอาจารย์แล้วก็บุคลากรที่มีประสบการณ์โดยตรงเกี่ยวกับการบินค่ะ มาให้คำแนะนำแล้วก็คอยสอนเราเกี่ยวกับทฤษฎีที่เราจะเอาไปต่อยอดที่จะเป็นนักบินได้ในอนาคตค่ะ และที่นี่ยังมี Flight Simulator นะคะ เป็นสิ่งควบคู่การเรียนการสอนเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้จำลองการฝึกบินก่อนที่จะลงสนามจริงอีกด้วยค่ะและพอฝึกบินจริงๆนะคะ เรายังมีโรงเรียนบินให้เลือกถึง 5 ที่เลยค่ะ ทั้งในและต่างประเทศ ดังนั้นค่าเทอมของเราก็เลยค่อนข้างที่จะมีราคาสูงนั่นเองค่ะ
และน้องๆคงสงสัยนะครับว่าค่าเทอมประมาณเท่าไหร่ สถาบันการบินม.รังสิตปี 1 และปีที่ 2 ค่าเทอมประมาณปีละ 120,000 บาท ปี 3 และปี 4 จะเป็นการฝึกบินจริงเป็นหลัก ค่าเรียนจะอยู่ประมาณ 2.8 ล้านบาท รวมตลอดหลักสูตรประมาณ 3 ล้านต้นๆ
ที่สถาบันการบินของเรานะคะ จะเรียนทั้งหมด 3 ปีกับอีก 6 เดือนค่ะ ซึ่งปี 1 กับปี 2 นะคะ เราจะเรียนวิชาพื้นฐานการบินค่ะ เช่นวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษค่ะ และปี 3 กับปี 4 ก็จะเป็นช่วงเก็บชั่วโมงบินค่ะ ซึ่งเราจะบินทั้งหมด 216 ชั่วโมงค่ะ พอเราครบ 216 ชั่วโมง โรงเรียนการบินก็จะส่งเราไปสอบใบอนุญาตนักบินหรือว่า CPL นั่นเองค่ะ เรียนการบินเราจะฝึกบินยังไง แล้วก็บินกับอะไรคะ
ถ้าเรียนที่สถาบันการบินม.รังสิตนะครับ สิ่งที่ใช้ควบคู่ในการเรียนการสอนก็คือ Flight Simulator นั่นเองครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเดินทัวร์คณะนะคะ แล้วก็ดูเครื่องบินจำลองหรือว่า Flight Simulator นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
อันนี้เรากำลังฝึกบินอยู่กับเครื่องอะไรคะ
เครื่อง Cessna 172 ครับ
แล้วตอนนี้เรากำลังอยู่ที่สนามบินอะไรคะ
อยู่ที่สนามบินดอนเมืองครับ รันเวย์ 21 left ครับ
เวลาที่เรากำลังจะขึ้นไป take off อะค่ะ ก่อนหน้านั้นเราจะต้องทำยังไงหรือว่าเซตอะไรจากเครื่องนี้บ้างคะ
เราจะเริ่มจากเปิด Master ครับ แล้วก็ Avionics
เส้นทางการเป็นนักบินต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
เรียนสายศิลป์หรือว่าสายวิทย์ก็สามารถเรียนได้ครับผม คะแนนสะสมเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป ผู้ชายสูง 165 เซนติเมตรขึ้นไป ส่วนผู้หญิงสูง 160 เซนติเมตรขึ้นไปครับผม อายุไม่เกิน 26 ปีครับ
สุขภาพแข็งแรงทางร่างกายและจิตใจ ไม่เป็นโรคติดต่อ มีความตั้งใจจริงๆในการเรียนที่สถาบันการบินม.รังสิต และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ข้อ 5 นักบินต้องมีบุคลิกแบบไหน ต้องเด็ดขาดหรือใจเย็นครับ
ต้องตอบก่อนเลยนะคะว่าเราจะต้องเป็นคนที่มีวินัยค่ะ มีการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว แล้วก็ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยทั้งตัวเราแล้วก็ผู้โดยสารค่ะ สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง จะเป็นนักบินได้ไหมคะ
เป็นได้ครับ เรื่องสายตาสามารถทำเลสิกเพื่อปรับปรุงการมองเห็นได้ครับ แต่ตาบอดสีไม่สามารถเป็นนักบินได้ครับ เนื่องจากนักบินจะต้องแยกแยะสีต่างๆได้อย่างแม่นยำ ซึ่งมีความสำคัญต่อความปลอดภัยในการบินครับ
การฝึก Flight Simulator ของเรามีการเก็บชั่วโมงบินไหมคะ แล้วก็เก็บเท่าไหร่คะ
ไม่เก็บชั่วโมงครับ เพราะนักศึกษาของเราสามารถฝึกบินได้ตลอด ยิ่งฝึกบินบ่อยยิ่งดีครับ เพื่อจะเป็นการเพิ่มทักษะและความชำนาญก่อนไปฝึกบินจริงครับผม น้องๆบางคนนะครับอาจจะยังสงสัยว่าแล้วเมื่อไหร่จะได้ไปฝึกบินจริง ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะที่นี่เราไม่ได้มีฝึกบินแค่ในห้องครับ
เรามีสนามที่นักศึกษาการบินม.รังสิตจะได้ขึ้นเครื่องบินเล็กไปฝึกบินกับครูฝึกแบบตัวต่อตัวค่ะ ซึ่งทุกคนจะต้องผ่านด่านนี้ก่อนที่จะเป็นนักบินอาชีพนั่นเองค่ะ และก่อนที่น้องๆจะไปฝึกบินที่ต่างประเทศนะคะ เราก็ต้องฝึกบินที่ประเทศไทยก่อนค่ะ จะฝึกบินที่ BAC หรือว่า Bangkok Aviation Center นะคะ โดยเราจะฝึกบินจำนวน 20 ชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะเป็นประสบการณ์ก่อนที่จะไปบินต่างประเทศค่ะ
และน้องๆหลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าถ้าอยากไปฝึกบินที่ต่างประเทศจะต้องจ่ายค่าอะไรเพิ่มอีกไหม จะบอกว่าค่าเรียนเท่ากันเลย แต่ที่เพิ่มมาคือค่าอาหาร ค่าที่อยู่ และค่าครองชีพตามประเทศนั้นๆเลยครับผม
สถาบันการบินม.รังสิตมีโรงเรียนบินให้เลือกกี่ที่แล้วก็ที่ไหนบ้างคะ
เรามีโรงเรียนการบินให้น้องๆเลือกทั้งหมด 5 ที่คือ แล้วเราต้องมีฝึกงานภาคปฏิบัติไหมครับ
เราจะไม่มีการฝึกงานค่ะ แต่เรามีการฝึกบินจริงๆเลย โดยเราจะเก็บชั่วโมง 216 ชั่วโมงแบบที่บอกไปตอนแรกเลยนะคะ แล้วก็จะมีการพาไปดูงานค่ะ ที่กองบิน 6 ฝูงบินที่ 604 การบินไทย BAC แล้วก็จะมีการพาไปบิน Observe Flight ด้วยค่ะ และตอนนี้อาชีพนักบินยังเป็นที่ต้องการอยู่ไหมคะ
ยังเป็นที่ต้องการครับ เมื่อสถานการณ์ทางเศรษฐกิจดีขึ้น การเดินทางเพิ่มขึ้น สายการบินเติบโตขึ้น เราก็ต้องการนักบินมาเพื่อตอบสนองความต้องการในเส้นทางการบินที่เพิ่มขึ้นด้วยครับ เรียนการบินต้องเป็นแค่นักบินเท่านั้นหรือเปล่าครับ
จริงๆ แล้วจบไปก็ควรที่จะเป็นนักบินค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าเรามีความรู้แล้วก็มีวินัยจบไปจะทำสายอาชีพไหนก็ได้ค่ะ
เช่น นักบินฝนหลวง ครูสอนการบิน ผู้วางแผนการบินให้นักบิน อาชีพเกี่ยวกับท่าอากาศยาน หน่วยควบคุมอากาศยาน และอาชีพธุรกิจการบินอื่นๆครับ
หลังจากฟังคลิปนี้แล้ว ถ้าน้องๆ คนไหนมีความฝันเกี่ยวกับด้านการบินนะคะ ที่ม.รังสิตตอบโจทย์แน่นอนค่ะ
สถาบันการบินม.รังสิตนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะครับผม อย่าปล่อยให้โอกาสนี้ได้บินผ่านไปนะครับ แล้วเจอกันที่ม.รังสิตครับ
แล้วเจอกันที่ม.รังสิตค่ะ